สวัสดีครับพี่น้อง เออ นิทานสั้นฮากระจาย <laughs> วันนี้มากับหนุ่ม หน้ามน คนชอบเต้น <laughs>
ชอบเป็น
เรนโบว์บอย
เรนโบว์บอย
รอติดตามผลงานเรนโบว์บอยนะครับ <laughs> ต่อไปจะมีคลิปเต้นให้ดู นี่นำเสนอเรื่อง ทหารม้า
ผ่านมา
<laughs> เออนิทานสั้นฮากระจายนะทหารม้า
ครับผม
เออ ก็จะมีอยู่ เมืองเมืองหนึ่ง เออ แล้วก็ มีพระราชา พระราชาองค์หนึ่ง พระราชาแกมีเมียสองคน เออก็ พระราชา แกแกไปพระพาดป่าล่าสัตว์ แกบอกไปไปสัก วันสองวันก็กลับสั่นแกว่าเออ ก็เลยบอกทหารทหารมา บอกทหารพลทหารทั้งหมด เตรียมม้าสักเก้าตัวสั่นพระราชาบอก เออ จะไปประพาสป่าล่าสัตว์สักวันสองวันก็กลับเออ เตรียมม้า ม้าไว สักเก้าตัว
มาไว
เออเออมาเร็ว
มาเร็ว มาเร็วไม่ใช่มาไว โอเคมาเร็วไงต่อ
เก้าตัวไปพอถึงเวลาไปไปถึงป่าปุ๊บ พระราชาก็ตรวจตรวจม้าเนี่ยตรวจม้าจากพลทหาร แบบ ไอ้นี่ม้าตัวผู้ ไอ้นี่ก็ม้าตัวผู้อันนี้ก็ม้าตัวผู้แบบ ไปถึงคนสุดท้าย อ้าว ม้าตัวเมียพระราชาก็เลยถาม อ้าวทำไมพลทหารเจ้าทำไมถึงขี่ม้าตัวเมียมา ทหารก็บอกอ๋อท่าน พระราชา ข้าขี่ม้าตัวเมียมาก็เพราะว่า เผื่อข้าคิดถึงเมียเออ เผื่อข้าคิดถึงเมียข้าเอาไว้ใช้งานมันเออ
ใช้งาน
ใช้งาน เออตอนนี้
เอาไว้ขี่ใช่ไหม
ใช้งาน เออตอนนี้ พระราชาไอ้ ดูไปดูมา ล่าสัตว์ไม่ได้เด้อก็เลยอยู่ต่อ เอออยู่ อยู่ต่อ อยู่โดนไปโดนไปนานไปนานไป พระราชาคิดถึงเมียละมั้งเมียสองคนน่ะ ก็เลยเรียกไอ้พลทหารนี่ ทหารที่มีหน้าตัวเมีย บอก พลทหาร เจ้าเอาม้ามาให้ข้าหน่อยสิอาจารย์ ข้าจะใช้งานมัน <laughs> คิดถึงเมียไง
คิดถึงเมีย
ทหารก็เอาเอามาให้เด้อเอามาให้สักพักเออสักพักประมาณ
ทำไม
สองได้นาทีสองนาทีนี่แหละเนี่ย พระราชาก็เลยบอก ทหาร เอาม้าเจ้ากลับคืนไปได้แล้วข้าใช้งานเสร็จแล้ว
ใช้งานเสร็จแล้ว
ทหารก็เลยบอกเอ้าท่านพระราชาทำไมไวจัง โอ้ไม่ไหวหรอก ไอ้เมียข้าสองคนข้าก็ ใช้งานไปสองรอบเอง ไอ้ แค่ไอ้ทหารก็บอกถาม แค่นาทีสองนาทีนี่นะไม่ไหว ปกติข้าพเจ้าใช้งาน เป็นชั่วโมงเลยนะสัตว์ เออเออพระราชาก็เลยถามเอ้าเจ้าใช้งานยังไงเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงเลย
ไอ้ไอ้ทหารก็บอก อ๋อ เวลาวันไหนข้าคิดถึงเมีย ข้าก็ก็จะขี่ม้าตัวนี้แหละไปหาเมีย
อ๋อ อ๋อเอาไว้ขี่ใช้งานก็คือเอาไว้ขี่ไปหาเมีย โอเค เอาแล้วแล้วพระราชาใช้อะไร แล้วพระราชาใช้อะไร
พระราชาพระราชาบอก
ราชาบอกเอาชิบหายแล้ว
พระราชาบอกชิบหายแล้ว
ไม่ได้ใช้อีกแบบนึง
ข้าข้าไม่ได้ขี่ ข้าแค่ยืนตรงเข่า ยืนตรงเข่ามา
พระราชา ควรจืด ใช้งานคนละแบบ เอาแล้วนี่แหละเข้าใจผิดกันเลย
ทหารมา ก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ทหารมา
พระราชาพระราชาจะอดอยากมาจากไหน